สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จัดแถลงข่าวเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร้อยนิทรรศยนต์รัตนโกสินทร์ชุดสายน้ำแห่งความยั่งยืนเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีดร.สุเมธ ตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งนิทรรศการในครั้งนี้ได้นำเสนอพระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องการบริหารการจัดการน้ำแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถและพระวิริยะอุตสาหะทรงทุ่มเทอุทิศพระองค์มาโดยตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์จวบจนปัจจุบัน
70 ปีที่ผ่านมาของการครองราชย์นะครับจนกระทั่งในปีนี้ก็เป็น 88 พรรษาแล้ว คิดดูสิครับทรงงานอยู่ถึง 70 ปีนะ เพราะฉะนั้นขอชักชวนครับ 68 ล้านคนเยอะมาก ถ้าทุกคนออกมาใช้สองมือของแต่ละข้างทำตามที่พระองค์ท่านทรงสอน วันนี้ประเทศชาติของประเทศทั้งประเทศนั้นจะพบความสงบ นะครับ ความสุข นะครับ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองตลอดไปอย่างยั่งยืนด้วยบนฐานของความพอเพียง
โดยทรงเห็นความสำคัญในเรื่องน้ำของการบริหารการจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำอันนำมาซึ่งโครงการในพระราชดำริต่างๆมากมายเกี่ยวกับน้ำและที่สำคัญยิ่งคือชุมชนต่างๆทั่วภูมิภาคได้น้อมนำแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการบริหารการจัดการน้ำไปดำเนินการจนประสบความสำเร็จและยั่งยืน สำหรับภายในงานจะมีการแสดงออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1ใช้ชื่อว่าน้ำคือชีวิต จะถ่ายทอดคุณรู้จักน้ำแค่ไหน น้ำคือชีวิต หลักสำคัญต้องมีน้ำ นิทรรศการส่วนที่2จะใช้ชื่อว่าความยากลำบาก จะถ่ายทอดในเรื่องราวนับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์จนถึงปัจจุบัน ทรงฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แต่ไม่เคยทรงย่อท้อ ทรงศึกษาปัญหา ทรงหาข้อมูลรอบด้านและทรงใช้ปัญญาความเพียรเพื่อสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ส่วนที่3จะถ่ายทอดในเรื่องอุทกภัทความร่วมมือที่ยั่งยืนซึ่งจะเป็นการถ่ายทอดในเรื่องของจุดเริ่มต้นของมูลนิธิอุทกภัทเครือข่ายความร่วมมือชุมชนเครือข่ายนักบริหารการจัดการน้ำรวม10ชุมชนและร่วมมือพัฒนาสร้างเครือข่ายขยายผลคือความยั่งยืนสำหรับประชาชนที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการดังกล่าวได้ระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 3 มกราคม 2559